โอเคครับมื้อนี้ก็สิมา ก้อยครับ ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อแต่ว่าผมสิบ่เฮ็ดคือจั่งก้อยเนื้อ นี่ครับ บักแกว่นครับบักแกว่นมะแกว่น อันนี้พริกลาบครับ พริกลาบภาคเหนือ ผมได้สองอย่างนี่มาผมก็เลยว่าสิเฮ็ด เป็นอาหารเหนือผสมกับ อาหารอีสานครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับ เทื่อแรกดอกครับ บ่ทันได้อันนี้เลย บ่ทันได้เคยนี่ครับ นี่ครับ ใส่เกลือครับใส่เกลือ เฮ็ดของมื้อนี้ บ่ใส่น้ำปลาเด้อครับ ใส่ลงไปก่อนเลย อันนี้ผมบ่ฮู้ว่าพริกลาบ เขาเผ็ดบ่เผ็ดนะครับผมบ่ใส่หลายดอก ใส่ไปจักหน่อย อันนี้ก็ แนวแซ่บ นี่ใส่เข้าไปสองแซ่บเลย ผมบ่เคยเฮ็ดผมถามพี่ที่ว่าเราเอาอันนี้มาให้อยู่ครับ เราบอกว่า เฮ็ดคือกันกับ บ้านเฮาแหละครับ แต่ว่าบ่ได้ใส่ข้าวคั่วใส่หยังซื่อผมก็ นึกบ่ออกหน้าตามันเลยผมก็เลยนี่แหละครับ เด็ดใส่เลยครับ มะแก่นบ่เอิ้น จักเฮ็ดถูกบ่ถูกเด้อครับ แต่เดี๋ยว พี่น้องก็ถามมาเบิ่งกับผมว่า มันสิแซ่บบ่แซ่บมาซิมนำกันครับ ผมขออนุญาตปรุงก่อน อันนี้เป็นสไตล์ผมเลยเองเด้อครับ อันนี้ดี หอมผักชี ใส่เลยครับ นี่ครับ คนก่อน ก้อยอีสาน ใส่พริกลาบเหนือ ซิมครับเป็นจั่งใดบุเนี่ย เติมจังหน่อยพริก โอเคแล้วพี่น้องได้การ เดี๋ยวเราไปซิมกันเลยครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วครับกับมอสพาลุยพาหิวครับผม กะ มื้อนี้ก็เอา ก้อยเนื้อครับก้อยเนื้อใส่พริกลาบเหนือ มาฝากพี่ฝากน้องครับ แท้แรกดอกครับ บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดเดี๋ยว เรามาเบิ่งนำกันเลยครับว่าเป็นจั่งใดครับแซ่บบ่แซ่บเข้าท่าบ่เข้าท่า มื้อนี้ผักแก้มก็บ่มีหยังหลายครับ ใบบักตุมฝรั่ง โหระพาแล้วก็ ถั่วฝักยาวครับถั่วพู 2-3 หน่วยละ สะระแหน่แล้วก็ผักชีครับผม กะ ผมฝากพี่ฝากน้องเลยเด้อครับ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผมนะ โอเคครับกะบ่ต้องว่าหยังหลายพี่น้อง ยัดเลยครับ ยัดจางเดียว คำแรกแหกหมานครับเดี๋ยว เลือดร้อยเลยครับมีเลือดเลยครับ พริกลาบ ของภาคเหนือ บ่รู้ว่า เมนูอีหลีมันมีบ่ครับแบบนี้แต่ว่าอันนี้ ผมลองเบิ่ง แซ่บบ่แซ่บครับคำแรก โอ้ได้การอยู่พี่น้องได้การอยู่ สีเลยครับ หอม ยังล่ะมะแก่นไหมครับ เอิ้นผิดเอิ้นถือก็ขออภัยเลยครับ เอา ความเป็นอีสานใส่ครับเหนือ เขาท่าไปอีกแบบ เวลาเขายำถือไอ้ หยังล่ะมะแขว่นนะครับ หอมเลยครับ ธรรมชาติธรรมชาติมีนกฮ้องเลยเห็นบ่ คือเลยพี่น้องคืออยู่ เอาสองอย่างมาแมทกันเบิ่ง ได้ บ่ต้อง ห่วงเด้อครับกินของแบบนี้ ว่า ตรงนี้แนวรับข้าวรับข้าว เรียบร้อยครับเรียบร้อย เรียบร้อยก่อนท้ายแล้วครับ พริกลาบเขาก็ เผ็ดพี่น้อง ดีนะผมบ่ใส่หลาย ผมค่อยๆใส่ก่อน บ่สั่นนี่คือสิเอาบ่ไหว ผักอันนี้ก็เข้าท่าได้ครับนี่บักตูมฝรั่ง ดับคาวได้ดีคือกัน เลือดใส่พร้อม หวานครับหวานหวาน นี่ครับ มะแขว่นใช่ไหม หอม กันบ้านเฮาก็ ใส่ข้าวคั่ว อันนี้ ลองผสมเบิ่งครับ ก้อยอีสานใส่พริกลาบภาคเหนือ คันว่าผมเฮ็ด บ่ถูกบ่ต้องก็ ขออภัยนะครับ มันเป็นการประยุกต์ครับประยุกต์ ใส่กันเบิ่งว่ามันได้บ่ ได้ครับ บอกตรงนี้แล้วว่าเข้ากัน คือว่า เขาเฮ็ดกินแบบนี้คือกันผมก็บ่รู้จักกันครับ ผมบ่ทันเคยเห็น นัวคัก สับกับ30กีบ เข้าท่าเลยพี่น้องแต่ว่า ค่อนข้างที่จะ ใส่พริกหลายไปหน่อย บ่ได้กินข้าวห้องๆพร้อม จังสี่จังสี่เลยครับ สุดท้าย เต็มคำ คักอีหลีพี่น้อง ก้อยอีสาน ใส่ พริกลาบมะแขวนของภาคเหนือ โอเคครับขอท่าอยู่ แซ่บแซ่บแซ่บเมนูนี่จัดการว่าแบบใส่ได้เลยครับ โอเคพี่น้องกะ วันนี้ผมขอฝากนะครับขันว่าผู้ใดมักคลิปแนวนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับคลิปแจ้งเตือนจากผม และที่สำคัญมันจะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ใส่พริกลาบกับนัวคือเก่าครับ